สวัสดีค่ะคุณผู้ชม วันนี้เราจะพา มาตอนกิ่งแบล็คเบอร์รี่ที่ปลูกอยู่หน้าบ้านกันจ้า นี่นะคะ ขั้นตอนแรกเราก็ตัดกิ่งออกเพราะว่าหนามเขาเยอะมากนะคะ อันนี้พันธุ์นี้มีหนามนะคะ รู้สึกจะเป็น RK45 หรือไงเนี่ยค่ะพันธุ์นี้ หนามเยอะมาก นี่ขั้นตอนแรกก็ตัดหนามตัดใบเขาออกนะคะ ตรงที่เราจะชำ อันนี้เราจะทำสองแบบนะคะ แบบ ปลายกิ่งก็คือตรงยอด แล้วก็ แบบกิ่งแก่ธรรมดาค่ะ ที่เราจะขูดตรงเนื้อเยื่อรอบนอกเขาออกนะคะ แบบเป็นยอดเราก็จะหักยอดได้เลยเนี่ยค่ะ หลังจาก ตัดใบตัดหนามออกแล้วนะคะ เนี่ยค่ะ กิ่งตรงยอดเขาก็จะพอดีนะคะ ไม่แก่แล้วก็ไม่อ่อนจนเกินไป เสร็จแล้วก็นำตุ้มขุยมะพร้าวที่เราเตรียมใส่ถุงไว้นะคะ เอาบีบน้ำออกนะคะ ให้พอหมาดๆนะคะ อย่าให้มีน้ำขังเยอะ เนี่ยค่ะ แล้วก็เสียบเข้าไปตรงปลายกิ่งที่เราหักพับไว้ได้เลยนะคะ เสร็จแล้วก็มัดกันให้แน่นๆนะคะ มัดไม่ให้ อากาศเข้า เนี่ยค่ะ blackberry ต้นนี้เราปลูกในกระถางนะคะ อายุต้นนี้ได้8เดือนได้แล้วค่ะ กิ่งเขาออกมาเยอะมาก แต่ยังไม่เป็นลูกนะคะ ถ้าลงดินนี้น่าจะเป็นลูกได้แล้วค่ะ นี่ก็มัดไว้เลยจ้า
5 นาที
5แล้วเหรอ ไม่เป็นไร เลยนิดหน่อย เดี๋ยวว่าแม่แล้วกัน นะจ๊ะ เสร็จแล้วหนึ่งแล้วจ้ะ เราก็จะวางไว้ ตรงนี้ ต่อไปก็ตอนอีกกิ่งหนึ่งนะครับ ก็ได้เลยครับ กิ่งมันเล็กมันก็จะยากนิดนึง
มองอย่างซูมซูมเลย
ซูมเลยเหรอ
ใช่
โอเคครับซูมก็ซูมครับ ซูมได้เหรอ ไม่ต้องซูมก็ได้
ได้ได้
เด็กนิ่งๆ แล้วก็จะซูมครับ ไม่ต้องตามแม่อยู่ที่เดิม นี่แม่ก็จะทำแบบนี้นะครับ อันนี้ตอนปกตินะครับ คุณเอกปวดขายังครับ
ปกติเนี่ยแหละปกติ
รู้สึกว่า ตากล้องจะปวดขาแล้วนะครับ อันนี้เสร็จก็เสร็จแล้วครับ คุณเอกก็ไปเล่นเกมได้แล้ว
เอีย
แม่ต้องรบกวนคุณเอกอีกทีนะครับ อันนี้อาจจะเป็น10นาทีได้ เพราะว่า2อัน
อันนี้นั่งนะ
นะครับ
ยืนนี่ได้อยู่แต่นั่ง
นี่ มัดจนแบบ นี่นะครับ มัดให้ติดเลยนะครับ น้ำพุ่งแล้วนะครับ นี่มาแอบดู กิ่งแบล็คเบอรี่ที่เราตอนไว้นะจ๊ะ ตอนไว้5ตุ้ม อันนี้โดนฝนนะคะ กระดาษที่เอามาปิดไว้ขาดหมดแล้ว อันนี้ มียอดมาเห็นอยู่ เอ้ย มีรากนะคะ เห็นอยู่2รากนี่นะคะ ขาวๆ นี่ อันนี้ไม่เยอะเท่าไหร่ อันนี้เยอะเลยนะจ๊ะ นี่ 1 เดือนแล้ว นี่รากเขานะคะ ข้างล่างเยอะเลยนะคะ อันนี้เป็นสีน้ำตาลแล้ว ตุ้มนี้นี่มาแอบดูตอน3อาทิตย์ 3อาทิตย์เริ่มเป็นรากแล้วนะคะ อันนี้1เดือนเต็มแล้วจ้า นี่ รากเยอะแล้ว บางตุ้มก็ยังไม่ค่อยมีนะคะ นี่ตุ้มนี้เป็นทีหลังมีอยู่เห็นรากอยู่2เส้น อันนี้อีกตุ้มหนึ่ง อันนี้กิ่งก็จะแห้งนะคะ อาทิตย์ก่อนแดดแรงมาก อันนี้เท่าที่เปิดดูก็ มีรากแล้ว นี่ มีรากแล้วนะจ๊ะ เดี๋ยวจะมาตัดไปชำ นี่เป็นกิ่งที่แตกมาใหม่ งามมากเลย นี่นะคะ อันนี้ยังไม่เห็นนะคะ อันนี้ยังไม่มี ก็ตอนไปทั้งหมด5กิ่ง มีรากมา3กิ่งก็ถือว่าโอเคนะคะ ใช้ได้ค่ะ เดี๋ยวอีกสัก2วันนะคะ เราจะตัดไปชำไว้ในกระถางดำไว้จ้า นี่เยอะสุด